ช่วงคุณนายจ่ายตลาดวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจราคาสินค้า ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรน่าซื้อมาทำกับข้าวกันบ้างนะ เริ่มกันที่แผงขายของสดกันดีกว่าค่ะ ราคาหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบสี่บาท เนื้อวัวชำแหละกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท มาดูกันที่แผงปลากันบ้างนะคะ ปลาดุกบิ๊กอุยกิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ปลาทูสดกิโลกรัมละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาท ส่วนไข่ไก่นะคะเบอร์สามฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์ถึงสองบาทเก้าสิบสตางค์เกือบสามบาทนะคะคุณผู้ชมคะ ส่วนไข่เป็ดนะคะขนาดกลางตอนนี้ฟองละสี่บาทแล้วจ้า ตามมาที่แผงผักสดกันบ้าง คะน้าวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ผักบุ้งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมราคาสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณภาพผลผลิตเป็นผักบุ้งที่ดีขึ้นค่ะ ผู้ค้าจึงสามัคคีกันขึ้นราคานิดหน่อยค่ะ ต่อมาที่ผักกวางตุ้งค่ะคุณผู้ชมราคาตอนนี้กิโลกรัมละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ส่วนผักกาดขาวปลีราคาลดลงจาก ยี่สิบสอง บาท เหลือ สิบแปด บาทถึง ยี่สิบ บาทเท่านั้น คุณนายสืบมาแล้วค่ะว่าที่ผักกาดขาวราคาลดลง เป็นเพราะว่าผลผลิตจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไหลทะลักเข้าสู่ท้องตลาดจำนวนมาก ราคาจึงปรับตัวลงค่ะ อ้าวใครชอบกินผักกาดขาวรีบซื้อกันมาตุนไว้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบอก ส่วนกระหล่ำปีก็เช่นกันค่ะ ราคาดิ่งตัวลงมาจาก ยี่สิบแปด บาท ลดฮวบฮาบลงมาเหลือเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สาเหตุก็เพราะว่ามีกระหล่ำปีจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแย่งตลาดค่ะ หน่อยแน่ผักเพื่อนบ้านเข้ามาทำราคาผักในบ้านเราตกลงแบบฮวบฮาบกันเลยทีเดียว ส่วนผักหญิงปฏิบัติธรรม อุ๊ยมุกเก่าค่ะ ผักชีค่ะ ตอนนี้ขายเป็นขีดนะคะ ขีดละ ห้าถึงหก บาท ต้นหอมขีดละ เจ็ดถึงแปด บาทค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ขีดละ สี่ถึงห้า บาท มะนาวแป้นขายเป็นลูกลูกละ สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เอาละค่ะ เช้านี้เราก็สำรวจตลาดกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปทำกับข้าวให้คุณพ่อบ้านทานค่ะ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้จะมาอัปเดตราคาสินค้าให้คุณผู้ชมฟังกันอีกนะคะ ยังไงก็รีบตื่นแต่เช้ามารออัปเดตกันนะจ๊ะ เอกอีเอกเอก